ครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dynasty Warriors Overlords อีกเช่นเคยครับผม ก็ไปสุ่มกิจกรรมเป็นไงกันบ้าง เกลือไหม หรือใครได้ตัวดีๆ อะไรบ้างหรือเปล่า ใครได้ตัวดีๆก็มาขิงกันในเม้นต์ได้นะครับผม ว่าหมดไปเท่าไหร่เท่าไหร่ได้ตัวไหนมา ผมไม่เห็นไอ้ตัวนั้นในแรงอะอะไรนะ กุยห้วยหรือเปล่า เออ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด ไอ้ที่มันมากับฮองตงอ่ะ โอ้ ผมเห็นมัน มันมี skill ยิงเหมือนไอ้นี่เหมือนกัน เพราะว่าไอ้ตัวนั้นก็น่า น่าจะ เออ น่าจะดีเหมือนกันนะผมว่า เออ ตามความคิดของผมนะ เพราะว่ามันมี skill ที่โจมตีระยะไกลด้วยเหมือนกัน ไอ้พวกไหนที่ลง rank อ่ะ โจมตีระยะไกลผมมองว่าแม่งโกงทุกตัว ยิ่งเข้าใกล้ไม่ได้นะ ยิ่งอู แต่ถึงว่าแหละ ถึงมันจะนี่ยังไงมันก็ต้องมีตัวแก้ทางอยู่ดีเนาะ อืม เพราะเวลาเล่นฮองตงผมเคยเจอคนมา เอ่อ แก้ทางอยู่พวกที่แรงสูงๆอ่ะ ก็จะมีพวกประสบกงประสบการณ์ ว่าตัวไหนที่ควรจะแก้ทางอะไรยังไงเงี้ย อย่างเช่นฮองตงเวลามันยิงมันมีสตันมีอะไรเงี้ย เราก็พยายาม เอ่อ วิ่งหลอกล่อเข้าไว้ ถ้าเขาวิ่งตามมาเนี่ย เวลาเราวิ่งตามมันก็จะมี skill อีกอันหนึ่งปรากฏขึ้น ถ้าเวลาเราวิ่งแล้วเราใช้ เนี่ย อย่างเช่นอันนี้มันก็จะมี skill หมุน แต่ถ้าเราตีธรรมดามันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ส่วนฮองตงถ้าเวลาวิ่งอะครับ เวลาวิ่งแล้วกด skill โจมตีนะ มันจะเป็น skill ที่กระโดดถีบอะ เออ แล้วมันจะขยับเข้าไปใกล้ขึ้น นั่นแหละคือจุดอ่อนเวลาถ้าใช้ เออไม่ใช่ดิ แฮโฮเอียน เออ ผมพูดผิด แฮโฮเอียนเนี่ย ไอ้ตรงธนูเนี่ย เนี่ยผมจะสาธิตให้ดู ถ้าเวลาเรายิงธรรมดามันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเวลาเราลงแรงแล้วเขาวิ่งตามเรา แล้วเราเดินไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วเรากดโจมตีเนี่ย มันจะกระโดดถีบแล้วมันจะขยับเข้าไปใกล้ ซึ่งถ้าเขากดรูปรองเท้าเนี่ย แดบมาหาเราเนี่ย เราชิบหายเลยนะ ถ้าตัวพวกธนูพวกอะไรเนี่ย โดนเข้าใกล้นี่เรียบร้อยเลย ไม่ ไม่มีทางกด skill ทันหรอก ถ้าเจอคนเล่นเป็นนะ แต่ส่วนมากอะพยายามอย่า อย่าไปวิ่งตามผม ในความคิดของผม ผมมองงั้น ถ้าวิ่งตามนี่คือจบเลย ยังไงมันก็จะเป็นการกระโดดถีบแทน แล้วเราก็จะเข้าไปใกล้มันน่ะ เออ พอเข้าไปใกล้เสร็จปั๊บเรียบร้อย คุณไม่ได้หายใจหรอก คุณจะลอยกลางอากาศอยู่แบบนั้นแหละ แต่ถ้าใครที่เจอ แฮหัวเอียนหรือฮองตงก็พยายามเข้าใกล้เขาให้ได้มากที่สุดนะครับผม เออ ถ้าเราเข้าใกล้เราก็โอกาสที่จะเก็บพวกนั้นมีเยอะ ผมเคยลองเอา เอ่อ แฮหัวเอียนไปวัดกับฮองตงอยู่แล้ว โอ้โห ชิบหายเลย ผมเทียบกัน มันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก แต่ว่า ด้วย skill ด้วยอะไรเงี้ย แฮหัวเอียนมันมีดีตรง skill รองจาก ulti นะ มันจะเป็นพวก stun นี่ใช่ไหม แต่มันต้องรอจังหวะที่ลูกศรจะลงด้วย เออ ถ้าเราโดนโจมตีจังหวะนั้นก่อน ลูกศรที่ลงแช่แข็งมันก็จะไม่มา แต่ถ้าเราใช้เปลี่ยนเป็นฮองตงอ่ะ ไอ้ตรง skill เนี่ย เออ skill รองจาก ulti เนี่ย มันจะเป็นที่ ยิงลูกธนูออกมารอบด้านเลย อันนี้คือไม่ต้องรอกดปั๊บมันออกมาเลย ซึ่งผมมองว่าอันนี้จะเป็นข้อได้เปรียบ แล้วก็ ulti ulti ผมว่าไม่ได้แตกต่างอะไรมากอยู่ที่คนชอบ เออผม อยู่ที่คนชอบ เพราะว่าสอง ulti นี่แรงแรงพอๆกันเลย แต่ส่วนฮองตงจะ ได้อรรถรสที่แบบสะใจอะ แต่ของแฮโฮเอียนก็โอเคนะ ถ้า ถ้ายิ่งเราไอ้นี่ใช่ไหม แช่แข็งได้แล้วเราใช้ ulti นะ โอ้โหยิงแบบ ลดไปเป็นครึ่งหลอดนะ เอาจริงๆ เออ ulti มันแบบ สุดยอดนะ สองตัวนี้กินกันไม่ลงเลย แล้วแต่คนจะชอบ ส่วนข้อได้เปรียบก็จะประมาณนี้ครับ ตามความคิดของผมนะ อุ้ยนี่มันยิงแรงจังวะ อุ้ย จะตายไม่ใช่ตายเพราะคนนี่ตายเพราะไอ้เครื่องนี้นะ มันยิงแรงเกิน ต้องมา ขโมยตีใน ซอกซอยนี่แหละ ผมยังหาตัวคอมโบกันไม่ได้เลย ตัวสายสัมพันธ์เนี่ย เจอแต่สายสัมพันธ์แบบ เพิ่ม เลือดเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อะไรของมันก็ไม่รู้ ทำให้ตีแรงขึ้น ทำให้อะไรอย่างงี้ แต่คอมโบที่ใช้ด้วยกัน สองสาม ตัวนี่ โอ้โห ยังไม่เจอเลย ผม มีอย่างจะถามก็คือ ไอ้ซุนเซ็กที่ผมได้อะ เขาว่าลงโหมด พี วี พี โหด ก็คือผมก็รู้นะว่ามัน มันโหด เพราะว่าผมก็ไปเจอเขาก็เล่นโหดจริง แต่ว่า เออ มัน combo skill ยังไงวะ <laughs> ใครรู้ ใครที่เล่นอยู่ ใครรู้ก็บอกผมทีนะ เออ ถือว่า ช่วยๆกันก็แล้วกัน ผม ผมดีใจนะตอนได้ แต่พอไปเล่นจริงๆแม่ง ผมไม่รู้ว่ามันต้อง combo ยังไงถึงจะ ถึง ถึงจะโหดอะ combo กับ skill skill พวกหนึ่งถึงหกอย่างเงี้ยเออ combo ยังไงมันถึงจะโหด พวกแฮฮอเอียนผมยังพอรู้นะมัน combo skill สามมันจะเป็นการยิงออกไปยิง stun อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามเนี่ย skill เนี้ยเวลาใช้ลง rank เนี่ยโหดมากเลย ยิงออกไป stun แต่ไอซุนเซ็กที่ผมได้อะมัน combo ยังไงวะ combo ยังไงให้มันโหดบอกผมทีผมอยากเล่นนะแต่ว่า combo ไม่เป็นเออ combo ไม่เป็นแล้วแม่งโอ้ยต่อให้ตัวเก่งแค่ไหนนะก็มันไม่ถึงกับกากอะแต่ว่ามันควรที่จะเก่งกว่านี้อะเออเราก็ได้ตัวอย่างดีที่เขาว่าดีแต่พอไปเล่นก็โอ้แต่ผมไปเจออีกตัวหนึ่งมานะตัวที่ทุกคนต้องมีแน่ๆก็คือเล่าปี่โอ้ถึงจะเป็นตัว อาร์ นะแต่ว่าเวลาลงแรงเขาปรับให้ไอ้นี่มันเท่ากันใช่ไหมพวกสมดุลอะเห็นเวลานี้มันบอกว่าปรับสมดุลให้เท่ากันผมไปลองเล่นเล่าปี่อะลองเล่นหลายๆเกมดูโอเคนะผมว่าลงแรงได้แบบสบายเลยสบายแบบสบายบืออะเวลาที่มันใช้ดาบอะมันจะตีค่อนข้างเร็วอันนี้ถือว่าช้านะแต่ถ้าดาบของเล่าปี่มันจะแบบตีฟึบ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 เลยแล้วก็เวลา combo skill ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรถ้าเป็น ulti นะเออก็ใช้ใช้ได้เลย skill ก็ออกเร็วเวลานี้ก็ได้เปรียบเขาอีกมี skill โจมตีไกลอีกโอ้ครบเลยเอาไว้ลง rank ได้แบบสบายเลยตัวฟรีเนี่ยอารมณ์เหมือนเหมือนเราเล่น อาร์ วี แรกๆแล้วมันแจกตัวไอ้แวนมาให้อ่ะใครจะไปคิดว่าถ้าเล่นดีๆมันก็จะโหดได้นะอันนี้ก็เหมือนกันเล่าปี่ถึงจะเห็นเป็นตัวฟรีตัวแจกมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาไปลงแรงโอ้โหโหดจริงโหดจริงเสียวเกี้ยวอย่างเงี้ยตัว อาร์ ผมไปเจอคนเล่นนะคนที่เล่นเป็นสตันยับยับเลยนะผมจะบอกเอาจริงเกมนี้มันก็โหดทุกตัวเนาะอยู่ที่ว่าใครจะเล่นเป็นไม่เป็นคอมโบอะไรยังไงผมว่าจะมาทำคลิปสุ่มอีกอยู่แต่ว่าตอนที่ผมเล่นนอกรอบโอ้ใจผมมันใจผมมันอดใจไม่ไหวไงผมก็เลยซัดตู้ใหม่ไปซะกับรหัสนี้ทำไมวะทุกคนเคยเป็นไหม รหัส รหัสรองมักจะมีอะไรดีๆกว่ารหัสหลัก เออ ไอ้ที่ผมได้คุ้มๆอ่ะ รหัสรอง แต่พอมาสุ่มรหัสหลัก โอ้โห ทั้งตัวซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งสุ่มไม่ได้อะไรเลย การันตีแล้วก็แล้ว ผมรู้สึกท้อแท้ใจเหลือเกิน แล้ว เล่นไปนานๆเนี่ยผมจะได้ไปเล่นรหัส รหัสรองเลยเนี่ย เหมือนไอ้เกมเทพมาสามก๊กอะ รหัสรองแม่งอย่างโหด รหัสหลักนี่แบบโอ้ จะก็ได้ตัวอะไรหรอก ผมลงแรงมัน อยู่ดีๆมันแบบ มันขยับไม่ได้อะ แต่ แต่คนอื่นเขาขยับได้นะ มันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเน็ตหรือว่าเป็น เพราะระบบ มันไม่ค่อยเสถียรหรืออะไรยังไง แต่ผมว่าถ้าเป็นเพราะเน็ตมันก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่า ตอนที่เล่นผมก็ใช้เน็ตทำอย่างอื่นอยู่ มันก็ยังใช้ได้ เออ แต่คนอื่นน่ะ เขา เขาตีผมได้นะ ผมยืนจน ผมเล่นไอ้ตัวนี่แหละ แฮโฮเอียน พอเล่นแฮโฮเอียนเสร็จปั๊บผมกำลังจะใช้ธนู อยู่ดีๆ มันไม่ได้ค้างอ่ะ แต่ตัวเรามันยืนอยู่เฉยๆ กด กดพวกเดิน กดพวกใช้ skill ไม่ได้ แต่อีกฝั่งอ่ะ แม่งกดได้แบบกดตี ผมไปใช้ได้อีกทีตอนไหนรู้ไหม ตอนที่ผม ผมตายอ่ะ เออ ตอนที่ตัวที่เราเล่นมันตาย พอมันตายเสร็จปั๊บ เนี่ย สมมติมันตาย มันตายมันก็จะ เนี่ย มันตายมันก็จะมี ตัวใหม่โผล่ขึ้นมาใช่ไหม เออ นั่นแหละ มันถึงจะใช้ skill ได้ เหมือนอารมณ์เหมือนแบบ โดน โดนยิงเน็ตน่ะ เออ แต่มันน่าจะเป็นกำเนิดไหม หรือเป็นเพราะอะไร ใครรู้ หรือใครเคยเป็นบ้าง หาคำตอบให้ผมทีวะ เอ้ยเชี่ย อืม อะไร ใครแพ้เนี่ย อย่าบอกนะ ไอ้อาบังนี่คืออ้วนเสี้ยว ไม่น่าใช่ อืม ข้ามีความสามารถไม่พอ คนที่มัน ฆ่าไอ้นี่นี่หว่า อี พี นั่นน่ะ อะไรนะโจโฉ ท่านคิดจะยกโทษให้คนเช่นนี้เหรอ ไม่ใช่การยกโทษ เพียงเสียดายแต่ผู้มีปัญญาพอจะสามารถสังหารเตียนอุย โอ้ใช่ อาบังนี่มาสังหารเตียนอุยด้วยธนู อี พี ที่แล้ว ใช่ใช่ ฮ่าฮ่าท่านโจโฉ ใจกว้างจริง อืม หัวเกือบขาด นี่ไม่ใช่การยกโทษให้เจ้า หากความสามารถของเจ้าไม่เป็นประโยชน์แก่ข้า เจ้าก็ไม่มีชีวิตรอด อะไร อบังยังงง ผมก็งง หน้าตาเหมือนคนอดสารอาหาร อย่าบอกนะ ไอ้นี่คืออ้วนเสี้ยวนะ เพราะว่าอันนี้ด่านมันเป็นด่านไอ้สังหารอ้วนเสี้ยว ไม่น่าใช่ เออ อ้วนเสี้ยวมันจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มันใส่ชุดสีอันนั้นน่ะ สีเหลืองๆอ่ะ เออ ใช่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  ไอ้เมื่อกี้ไม่ใช่หรอก ไอ้เมื่อกี้คือใครวะ อบังเมื่อกี้เนี่ย โอ้ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาไว้ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ใครที่สุ่มได้ตัวอะไรก็สามารถอวดกันได้นะครับ อวดกันเลยใต้คอมเมนต์ว่าสุ่มไปกี่ตำลึง สุ่มครั้งเดียวได้เลย อะไรประมาณนี้ ผมเจอในกลุ่มนะ สุ่มครั้งเดียวได้เลย ผมดูนะว่าจริงหรือเท็จ ตอนที่ผมเห็นเขาโพสต์ลงว่า เอ้ย สุ่มตอนเช้า อากาศดีจังได้เลย อะไรประมาณเนี้ย ผมเลย เฮ้ย หรือว่ามันจะแจกทุกไอเดีย ผมก็เลยไปสุ่ม พอได้ผมก็รู้สึก ผมคิดว่า เออ มันคงจะเต็มเซิร์ฟเลย เอาไปเอามาลองมาสุ่มรหัสหลักผมดู หมดไปหลายหมื่นเหมือนกันนะ ได้ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น เหมือนกัน แต่ไม่ได้อัดคลิปหรอก ก็ไม่ได้ แสดงว่ามันก็ออกยากพอสมควรอยู่ แสดงว่าเราต้อง เอ่อ มีบุญญาธิการ เออ <laughs> ก็โม้ไปแล้วได้แล้วเนาะ ก็โอเคครับ ก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย